หลายๆคนค่ะพี่เปาเขาก็คงมีพี่เปาเป็นไอดอลแล้วก็ใฝ่ฝันอยากจะมาอยู่ในจุดของพี่เปาแต่อาจจะพ่ายแพ้ให้กับคำว่าวินัยของตัวเองพี่เปามีวิธีจัดการกับเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ วินัยเหรอ
ค่ะ
วินัยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากทำเลือกได้เนาะคือ
ค่ะ
สมองเนี่ยมันจะสอนเราเสมอ ให้ไปในทางที่ง่ายที่สุดและราบลื่นที่สุดมันเป็นวิธีเอาตัวรอดที่สมองเนี่ย รักความสบาย ทุกคนมนุษย์คนเรารักความสบายหมดเอาจริงๆสังเกตดิถ้าเวลาคุณเจนขับรถคุณเจนเจอถนนเรียบกับถนนขรุขระวินาทีแรกที่คุณเจนจะขับไปคืออะไรถนนเรียบ
ถนนเรียบ
เพราะอะไรเพราะมันง่าย ใช่ป่ะ
ค่ะ
การถ่าย TikTok สมมุตินะการถ่ายฟีดเลื่อนเล่นโทรศัพท์เนี่ยจึ๊ดๆๆๆเนี่ย กับการลุกขึ้นไปทำงานเนี่ย อันไหนมัน ง่ายกว่ากัน
ไถฟีด
ถ่ายฟีด ใช่ครับคุณก็ถ่ายฟีดไปอย่างนั้นแหละเพราะคุณติดกับดักความสบายถ้ากับว่าสมองหลอกคุณสำเร็จแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่สมองหลอกความสำเร็จมันคือสัญชาตญาณเอาจริงแล้วมนุษย์รักตัวกลัวตายจะตายเขาจะเลือกทางที่สบายที่สุดปลอดภัยที่สุด ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเอาชนะสมองหรือคุณเอาชนะสัญชาตญาณของคุณได้ทุกอย่างคือแม่งคือจบนั่นคือคำว่าวินัยพี่เชื่อว่าทุกคนมีวินัยหมด วินัยในการนอนนอนตี 2ตื่น6 9 โมงเช้าวินัยในการขับรถต้องชิดซ้าย
ค่ะ
นั่นคือวินัย แต่ไม่เป็นวินัยที่ง่ายมากเลยเป็นวินัยที่ทุกคนแม่งทำได้หมดหรือเป็นวินัยที่แบบใครๆก็ทำได้นั่นคือวินัยเบื้องต้นเขาเรียกวินัยขั้นต้น คราวนี้มันจะมีวินัยมันจะแบ่งหลายแบบวินัยมันอย่างที่บอกแล้วว่าวินัยมันคือการทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำจนกลายเป็น habit หรือว่าทำเป็นนิสัย
ค่ะ
ถูกไหมครับทำเป็นนิสัยดังนั้นเนี่ยเราต้องหานิสัยที่คนอื่นทำไม่ได้ด้วย หรือว่าทำแล้วทำยากด้วยอย่างที่พี่เคยพูดแหละคนจะเก่งก็ต่อเมื่อเวลาคุณทำอะไรที่มันคนอื่นมองว่าแม่งเป็นเรื่องที่ยากโดยที่คุณแม่งมองเป็นเรื่องที่โคตรง่ายนั่นแหละคุณเก่ง แม้กระทั่งคุณเปิดขวดน้ำที่มันแข็งๆได้กึกกึกนั่นแหละคุณเก่งแล้วเพราะเขาทำไม่ได้ไงถ้าคุณเก่งแต่นั่นคือเริ่มต้นของการความเก่งถ้าเอาสุดก็คือ คุณต้องทำในสิ่งที่ คนอื่นส่วนใหญ่ 99% ทำไม่ได้ถ้าคุณทำแบบที่ 99% ทำไม่ได้คุณจะกลาย 1% ในนั้นแหละที่ทำได้วิธีการที่บอกว่าทุกคนอยากเป็นคน 1% 0.1% ก็แค่ทำในสิ่งที่คน100คนทำไม่ได้ถ้าคุณทำได้คุณจะกลายเป็นคน 1% เรื่องราวทั้งหมดมันก็มีอยู่แค่นั้นการมีวินัยเป็นเรื่องพื้นฐานของจิตใจที่ต้องฝึกต้องใช้คำว่าต้องฝึกเพราะว่าไม่มีใครมีวินัยตั้งแต่เกิดสมองเราเลยโรคจิตตรงที่ว่ามันชอบความสบายทันทีเช่นคุณอยากสบายทันทีคุณก็นั่งลงลุกออกจากนี้ไปก็ได้ เราไปถ่ายโทรศัพท์อะ
ค่ะ
สบายทันทีแต่ตอนนี้คุณกับผมเนี่ยกำลังลำบากอยู่ในการเข้ามานั่งแล้วก็สัมภาษณ์คุยกันนี่คือสิ่งที่เราลำบากเลือกได้คุณเจนก็คงอยากพักไปดูหนัง เลือกได้คุณเจนก็อยากจะพักไปกินข้าวมัน happy กว่าดิไม่ต้องมานั่งหลังขดหลังแข็งแสบตาแสบกล้องกันตายหาถูกปะ
ค่ะ
นั่นแหละ อันนี้เรากำลังฝืนกันอยู่
อืม
โดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ว่า มันคือวินัยที่เรา คิดไว้แล้วว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน และพยายามทำเรื่องเหล่านี้ ให้กลายเป็นเรื่องปกติเช่นบอกว่าเฮ้ยวันนี้สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วทุกอย่างแม่งจบแล้วพรุ่งนี้ล่ะทำอีกได้ไหม ทำอีกได้ไหมทำอีกได้ไหมทำอีกได้ไหมพยายามคุยได้ไหมทำอีกได้ไหมทำอีกได้ไหมทำอีกได้ไหมทำจนกลายเป็นเรื่องที่ ปกติทำเป็นเรื่องที่ กู happy ได้เป็นแบบนี้ว่ะ นึกภาพออกปะคือพยายามทำทุกอย่างให้เป็นนิสัยอย่างพี่เปาเนี่ยถามว่าทำไมพี่เปามีวินัยขนาดนี้ก็นั่นแหละมันเป็นนิสัยทำจนกลายเป็นเรื่องที่มัน
ค่ะ
ปกติไปละ ทำอะไรก็ได้ให้เป็นนิสัยแต่นี่ต้องมั่นใจว่านิสัยตรงนั้นน่ะเกิดประโยชน์กับเราด้วยถ้าไม่เกิดประโยชน์ทำได้ไหมทำได้แต่มันไม่ดีถ้าไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดรายได้ทำได้แต่มันไม่ดีอาจจะสุดโต่งเกินไปนะแต่พี่คิดอย่างนี้จริงตรงที่ว่าถ้าอะไรก็ตามแต่ที่พี่ทำแล้วเนี่ยมันรู้สึกไม่มีประโยชน์ รู้สึกแม่งเสียเวลาพี่ไม่ทำ เพราะพี่มองว่าเวลามันมีค่า